อ่าเทเปอยู่ไหนเอ่ย
อ๋ออยู่กำลังจะมาเหมืองพี่
อะไร
พี่อยู่ไหน
อยู่ทะเลทรายแหละเพิ่งตมเข้ามา
อ๋อตีอาวุธเลยปะผมจะได้ไปดู
ตีเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
<laughs> โอเคพี่เดี๋ยวไปหาแป๊บนึง
โอเคโอเคเจอกันเรเบลเลยกัน
เออเดี๋ยวผมไปหาที่กาลาดแหละ
โอเคได้ได้ได้
ครับ
มาอย่างไว
เอารถพี่ไปปะ
ป่ะป่ะ
ไม้เอาไปแปรรูปยังพี่
ไม้มีเยอะแยะ
ไม้แปรรูปอะนะ
ใช่เดี๋ยวรถโลไปดีกว่ารถนั้นอยู่ตำรวจยังไม่ได้เบิกเลยลืม
อ๋อ
ไป แม่งกี่ตีจะติดกี่ที จะตีเลยนะครับท่านผู้ชม มา ปั๊บ ปั๊บ มาแล้วมันต้องมา
สาธุ
รู้บนไม่รู้จะบนอะไรดีวะ
สาธุ
ไอ้ติดนี่ฮะ
โกนหัวพี่สามวัน
โกนหัวได้
สามวันไป
สามวันได้มาโกนหัวเลยสามวันถ้าติดนะ
<laughs>
อ่าหนึ่งทีไปแล้วจะติดไหมแปดสิบห้าแปดสิบหกแล้วแปดสิบเก้า ไอ้ติดสักที โอ้ สอง
อ่าพี่พี่ชายตีอะไรครับ
ตีไม้เบสครับ
ได้ไหมครับ
ยังครับยัง
อ๋อ
นี่แหละจะติดรอบนี้แหละครับคนมันเคยตีติดทีเดียวไงพี่เป มาตีสิบทีก็เปื่อยเหมือนกันนะ <laughs> คืนนี้บอกเลยอยู่ยาวๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกินเกิน
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
หมดพอดีเลยเหรอ
เอเปเออหมดพอดี
โอ้โห
สิบทีเหี้ย
โชว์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 
พี่ต้องโกนหัวอีกแล้วกู
ไปไปร้านตัดผมต่อเลย
อ่ะเดี๋ยวเอามาโชว์อีกทีนึงเนี่ยนี่ไง
แป๊บแป๊บส่งให้ลุงดูก่อน